สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Thip Thip Channel หลายๆคนที่มาจังหวัดระยอง ก็มักจะไปเที่ยวทะเลสวยๆกันใช่ไหมล่ะคะ แต่สำหรับใครที่เป็นคนรักธรรมชาติสีเขียวแล้วล่ะก็ วันนี้ทิปจะพาไปเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำดอกกราย ซึ่งอยู่ในพื้นที่โครงการศูนย์บริการพัฒนาปลวกแดง ตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ เมื่อเรามาถึงเราก็จะมาเจอกับป้ายศูนย์บริการพัฒนาปลวกแดง ตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 อยู่ด้านหน้าทางเข้าใกล้ๆกับลานจอดรถเลยค่ะ พอเดินข้ามถนนมาเราก็จะมองเห็นอาคารที่ดีไซน์ได้สวยและทันสมัยมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ด้านนอกยังสวยขนาดนี้ ด้านในจะสวยงามขนาดไหน อยากเห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะ ตามทิปมาเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเมื่อมาถึงที่นี่อันดับแรกเราก็ต้องแวะไปเติมพลังกันก่อนที่นี่เลยค่ะ ร้านกาแฟบ้านพ่อดอกกราย ร้านกาแฟบ้านพ่อดอกกราย เป็นคาเฟ่เปิดใหม่สไตล์โฮมมี่ ตั้งอยู่ในพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำดอกกราย โดยร้านจะตกแต่งในโทนสีอบอุ่น ภายในก็จะตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้ และก็ยังมีต้นไม้ เพิ่มความร่มรื่นสบายตาอีกด้วย เข้ามาด้านในแล้วเราก็ไปสั่งกาแฟกันก่อนดีกว่าค่ะ ในส่วนของเมนูก็จะมีทั้งเครื่องดื่ม ชา กาแฟ โกโก้ อิตาเลียนโซดา น้ำผลไม้ปั่น และก็ยังมีขนม คุกกี้ เค้ก เบเกอรี่ ให้เราได้เลือกทานเยอะมากๆเลย ที่สำคัญรสชาติดีทุกเมนู ขอบอก โดยที่นี่เขาก็จะแบ่งออกเป็น 2 โซนนะคะ มีทั้ง indoor และก็ outdoor และก็ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆที่ทางร้านจัดไว้ให้ หรือจะนั่งรับลมเย็นๆ ชิลๆ สบายๆ กับอากาศที่ปลอดโปร่งล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ ก็ฟินสุดๆไปเลย แวะเติมพลังกันเสร็จแล้ว ทิปก็จะพาทุกคนไปที่จุดไฮไลท์ของที่นี่ ที่ใครมาที่อ่างดอกกรายจะต้องแวะมาเช็คอิน นั่นก็คือ สวนดอกไม้พระมหาชนก ตรงทางเข้าก็จะมีเป็นซุ้มประตูดอกไม้ ที่พอเราเดินเข้ามาแล้ว เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในดินแดนแห่งความฝัน เหมือนกับเจ้าหญิงในเทพนิยายยังไงอย่างนั้นเลย ภายในสวนดอกไม้พระมหาชนก เขาก็จะตกแต่งสวนเป็นวงกลม คล้ายๆกับเขาวงกตที่มีทั้งไม้ดอกและไม้ประดับต่างๆ สวยงามมากๆ มองไปทางไหนก็เต็มไปด้วยทุ่งดอกไม้ หิวใจสุดๆ แต่ตอนนี้ทิปขอตัวไปเดินชมดอกไม้และถ่ายเซลฟี่ก่อนนะคะ และก็ขอแนะนำอีกอย่างค่ะ ว่าใครที่จะมาเที่ยวที่นี่ แนะนำให้มาในช่วงเช้าๆ หรือไม่ก็เป็นตอนเย็นไปเลย เพราะว่าจะได้บรรยากาศที่ดีมากๆ ไม่ร้อนด้วย เดินไปเดินมาก็ชักจะงงในดงดอกไม้ เหมือนหลงอยู่ในเขาวงกตจริงๆเลยล่ะค่ะทุกคน ว่าแต่ทางออกอยู่ไหน หาทางออกไม่เจอ เดินวนหลงอยู่ในเขาวงกตอยู่ตั้งนานจะเป็นลม ขอดมดอกไม้ให้ชื่นใจก่อนนะคะ เดินชมดอกไม้และหลงอยู่ในเขาวงกตตั้งนาน ตอนนี้เราก็มาเจอทางออกแล้วล่ะค่ะ เมื่อขึ้นมาด้านบนอาคารก็จะมีทางเดินยกสูงเป็นทางเชื่อม สามารถเดินไปที่ร้านกาแฟ และก็ยังชมบรรยากาศแบบมุมสูงได้โดยรอบอีกด้วย อ่างเก็บน้ำดอกกรายเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีทัศนียภาพที่สวยงาม ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ และยังเป็นอ่างสำหรับกักเก็บน้ำจืด เพื่อการชลประทาน เกษตรกรรม และประมงที่สำคัญของจังหวัดระยอง เป็นหนึ่งในโครงการตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งที่นี่ก็ยังเหมาะกับการมาพักผ่อน ตกปลา วิ่งออกกำลังกาย รับลมเย็นๆบนสันอ่าง หรือว่าจะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินก็ได้บรรยากาศสุดโรแมนติกเลย หากใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวใกล้ๆกรุงเทพระยองก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียว รับรองว่าครบครันทั้งกินนอนเที่ยว เข้าวัดไหว้พระ และอีกนับไม่ถ้วน มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน และในคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ